เอ๊ะ ยังไง โอบโอบนิธิ ได้รับช่อดอกไม้ปริศนา ดูแล้วคุ้นตามาก ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่ม โอบโอบนิธิ และนางเอกสาวหน้าหวานปรางแกนรัน หรือที่หลายคนรู้จักกันในนามเลดี้ปราง บอกเลยว่าถูกแฟนๆจับจิ้นกันอย่างหนักค่ะ จนเชียร์ให้ทั้งคู่พัฒนาความสัมพันธ์ จากเพื่อนไปเป็นแฟน ก่อนหน้านี้ก็มีโมเมนต์ชวนจิ้นในงานคอนเสิร์ต T-Pop Concert Fest ทู ที่สาวปรางได้ทำการขึ้นโชว์ในฐานะศิลปินเดี่ยวครั้งแรก โดยหนุ่มโอบได้หอบลูกโป่งดอกไม้สีฟ้าเหลือง มาส่งกำลังใจให้เธอถึงหลังเวที ทั้งยังมีภาพและคลิปคู่กัน แบบชวนเขินทำเอาแฟนๆถึงกับยิ้มแก้มปริค่ะ ต่อมาปรางก็ได้ออกมาตอบสถานะกับโอบ ผ่านรายการยังไงไหนเล่า โดยเผยว่าเขาเป็นคนใส่ใจรายละเอียด เพราะเวลาจะถามอะไร เขาจะตอบละเอียดมาก ดูตั้งใจดี บางคนเราถามอะไรไปก็จะถามคำตอบคำ พอเป็นข่าวก็เลยทำให้เราสนิทกัน คุยกันมากขึ้น ถ้าอนาคตเขาจะเดินหน้าจีบเราก็เปิดอยู่แล้ว เราคุยได้กับทุกคน แต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายใครจะคลิกกับเราจริง ๆ ให้มันเป็นเรื่องของอนาคต ตอนนี้กับโอบก็กำลังคุยเรื่องโปรเจกต์ที่ต้องทำงานร่วมกันอยู่ด้วย ในขณะที่หนุ่มโอบได้ให้สัมภาษณ์ปัดตอบสถานะกับสาวปราง ยิ่งทำเอาหลายๆ คนชงหนัก และคิดว่าคู่นี้อาจมีสิทธิ์ข้ามเฟรนด์โซนอย่างแน่นอน